ขั้นตอนการจองห้องมินิเธียเตอร์ ขั้นตอนแรก ผู้ใช้ต้องทำการเพิ่มเพื่อนกับ Line ARCNPU ก่อน ถึงจะเข้าสู่ระบบจองห้องได้ ขั้นตอนต่อไปเลือกที่เมนูแชทจากหน้า Line ARCNPU จากนั้นเลือกที่เมนูระบบจองห้องที่ด้านล่าง เมื่อเข้าสู่ระบบจองห้องแล้ว เลือกวันที่ต้องการจอง ระบบจะแสดงตารางการจองของวันนั้นขึ้นมาแสดง จากนั้นเลือกเวลาที่เข้าใช้ เลือกระยะเวลาใช้ ใส่ข้อมูลชื่อกลุ่ม ชื่อคณะ ชื่อสาขา และรายชื่อผู้เข้าใช้ทั้งหมด เมื่อใส่ข้อมูลครบถ้วนแล้วกดที่ปุ่มจอง ระบบจะแสดงข้อความทำการจองสำเร็จ ระบบจะส่งข้อมูลยืนยันการจองห้อง ส่งไปยังไลน์ของผู้จอง